โอเค สวัสดีครับ ก็ ผมจะมาแนะนำระบบ อาวุธนะครับ โอเค อาวุธนะครับจะประกอบไปด้วย สามอย่างนะครับ จะมีธนูนะครับ แล้วก็ดาบ แล้วก็คาถา แล้วก็จะมีโล่อีกอันหนึ่งนะครับ โอเค ถ้าเกิดว่าเราไม่ถือ อาวุธนะครับ ตาม skill ที่มันสามารถใช้ได้นะครับ มันจะไม่สามารถกดใช้ได้นะครับ โอเค ผมจะถือดาบนะครับ เพื่อที่ผมจะใช้ skill ดาบ ผมก็จะใช้ skill ดาบได้นะครับ แต่ว่า ผมจะไม่สามารถใช้ธนูได้นะถ้าผมจะใช้ธนูนะครับ ผมต้องดึงธนูออกมา แล้วก็ ยิงธนูนะครับ แต่เวทนะครับ เวทนั้นสามารถใช้ได้โดยไม่ต้องถืออะไรนะครับ แต่ นะครับเวทจะแรงไม่แรงนั้นก็ขึ้นอยู่กับประเภทของอาวุธที่ถือด้วยนะครับ โอเค อย่างสมมุติว่าผมถือดาบเวทอาจจะไม่แรงนะครับ นะ โอเค ถ้าผมถือคาถาอย่างนี้นะครับ ผมก็จะสามารถที่จะ ทำ damage แรงขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถยิงธนูได้ด้วยนะครับ แต่ว่าจะไม่สามารถใช้ skill ดาบได้ นะครับ ของนะครับเนี่ยคาถานะครับก็จะบวกนะพลังโจมตีนะครับ แต่ถ้าเราถือดาบ นะครับ เห็นไหมตอนนี้ผมถือเวทนะครับ ก็จะบวกพลังโจมตีนะครับเป็น 10เราลองมาถือ ดาบดูนะครับโอเค ถ้าไม่ถืออะไรเลยเห็นไหมก็จะโจมตีกายภาพ 2 กายภาพ 2 มาจากไหน มาจากธนูนะครับ 2 อันนี้นะครับมารวมกันนะครับ อันนี้เป็น base ธรรมดานะครับ status นะยังไม่ได้ up อะไรนะครับ อันนี้แค่ status ของอาวุธนะครับถ้าเกิดว่าผมถือดาบนะครับ โอเค เห็นไหมครับ พลังโจมตีผมก็จะขึ้นมาอีก2นะครับ เพราะว่าดาบนี้นะครับบวกนะครับ ATK 1 แล้วก็ ATK 1 นะครับ เป็น2นะครับ กับธนูอีกอย่างละ1นะครับ ก็เป็น4นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เล่นสามารถเลือกเล่นได้ทุกอาวุธนะครับ แต่ว่าจะ เน้นหนักว่าคุณอยากจะทำ damage ในประเภทไหน คุณก็ต้องเลือกที่จะ สวมใส่นะครับของชิ้นนั้นๆ แล้วก็ประเภทเสื้อผ้านั้นๆด้วยนะครับ โอเค แล้วก็จะมีเอาเสื้อผ้านะครับของสวมสถานะ equipment นั้นนะค่อนข้างที่จะ มีหลากหลายให้เลือกนะครับ แล้วก็รวมไปถึงระบบตีบวกนะครับ โอเคนะครับ ฝากไปด้วยครับผม